ถ้าคุณเดินหลงเข้าไปในป่าต้องสาป แล้วพบกับดวงตาสีแดงที่จ้องมองจากความมืดคุณจะวิ่งหนีหรือมันสายไปแล้วโยฮันเคยเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่คืนหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของเงามืดลืมไปว่าเคยเป็นใครแต่แล้ว ผู้หญิงปริศนาก็ปรากฏตัวเธอรู้จักเขาได้อย่างไรและทำไม หัวใจที่ตายไปแล้วของเขาถึงเริ่มเต้นอีกครั้งความลับของเงามืดกำลังจะถูกเปิดเผย แต่คำถามคือใครกันแน่ที่เป็นผู้ล่า นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในค่ำคืนหนึ่งที่เงียบสงัด เสียงฝีเท้าของโยฮันกระทบพื้นถนนหินอย่างแผ่วเบา อากาศเย็นเฉียบกัดกินผิวหนังของเขา หมอกหนาปกคลุมทั่วเมืองกลืนกินแสงไฟถนนให้มัวสลัว กลิ่นชื้นของฝนที่เพิ่งตกคละคลุ้งอยู่ในอากาศ โยฮันกระชับเสื้อโค้ทเข้ากับร่างกายของเขา เขาหันมองรอบตัวถนนโล่งไร้ผู้คน แต่ความรู้สึกบางอย่างบอกเขาว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เงาดำขยับผ่านตรอกเล็กๆที่มืดสนิท หัวใจของเขากระตุกวูบความหนาวเยือกเย็นขึ้นมาจับต้นคอ เสียงฝีเท้าของเขาช้าลงความระแวดระวังเพิ่มขึ้นทุกขณะ มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด แสงไฟจากหน้าต่างร้านค้าที่ปิดไปแล้วสะท้อนเงาประหลาดบนพื้น เงานั้นไม่ได้เป็นของเขา มือของเขาเย็นเฉียบแต่เต็มไปด้วยเหงื่อ เสียงลมหายใจของเขาดังขึ้นในความเงียบ จากตรอกด้านซ้ายเสียงบางอย่างดังขึ้น เสียงเหมือนกระป๋องล้ม เขาหยุดเดินร่างกายแข็งทื่อ เขาหันไปมองตาของเขาเบิกกว้าง ตรงนั้นมีบางอย่างจ้องมองเขาอยู่ ม่านหมอกค่อยๆเผยให้เห็นรูปร่างของมัน ร่างนั้นสูงใหญ่ดวงตาสะท้อนแสงสีแดงวาววับ โยฮันถอยหลังหนึ่งก้าวแต่เสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังของเขา เขาไม่ควรอยู่ที่นี่ ไม่ควรอยู่คนเดียว โยฮันแข็งทื่อ ลมหายใจของเขาติดขัด ฝีเท้าจากด้านหลังเข้าใกล้ขึ้นทุกขณะ เสียงก้าวเดินหนักแน่นช้าแต่มั่นคง เขาอยากหันไปมองแต่ร่างกายกลับปฏิเสธ ขนบนแขนของเขาลุกชันความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ดวงตาสีแดงยังคงจ้องมองเขาไม่กระพริบ เงานั้นขยับมันเคลื่อนตัวออกจากหมอก โยฮันกลืนน้ำลายรู้สึกได้ถึงแรงบีบแน่นในอก กลิ่นเหม็นสาบโชยมาแต่จมูก กลิ่นเน่าเปื่อยปะปนกับกลิ่นอับชื้นของตรอกแคบ เสียงฝีเท้าจากด้านหลังหยุดลง ความเงียบเข้าครอบงำ เพียงเสี้ยววินาทีทุกสิ่งทุกอย่างนิ่งสนิท จากนั้นเสียงหายใจแหบต่ำดังขึ้นข้างหูของเขา โยฮันสะดุ้งร่างกายแข็งเป็นหิน มือที่มองไม่เห็นแต่ไหล่ของเขาเบาๆ สัมผัสเย็นเฉียบเสมือนกระดูกเปลือยเปล่า ร่างกายของเขาปฏิเสธคำสั่งสมองของเขาส่งเสียงกรีดร้อง แต่ขาของเขายังยืนนิ่ง ดวงตาสีแดงเบือนไปด้านข้างมันไม่ได้มองเขาอีกต่อไป แต่กำลังมองบางสิ่งที่อยู่ข้างหลังเขา สิ่งที่เขาไม่กล้าหันไปเผชิญหน้า โยฮันรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนมีบางสิ่งยืนซ้อนอยู่ข้างหลังเขา ลมหายใจแหบพร่าดังขึ้นอีกครั้งใกล้เสียจนขนที่ต้นคอของเขาลุกชัน กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงขึ้นราวกับซากบางอย่างกำลังเน่าเปื่อยอยู่ใกล้ๆ เขากลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ดวงตาสีแดงข้างหน้าเบนไปที่เงาด้านหลังเขา เงานั้นขยับช้าๆน่ากลัว เงาของแขนยกขึ้นสูงก่อนที่บางสิ่งจะแตะเข้าที่ต้นคอของเขา มันเย็นยะเยือกเหมือนน้ำแข็งแต่แห้งกรังเหมือนเศษซากของบางสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิต โยฮันพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ทันใดนั้นเงาด้านหน้าก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ เงานั้นสูงผิดปกติไร้ใบหน้ามีเพียงดวงตาสีแดงที่ส่องประกายอยู่ในความมืด แขนของมันยื่นออกมานิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติ นิ้วเหล่านั้นยกขึ้นชี้ตรงมาที่เขา โยฮันรับรู้ได้ถึงอากาศรอบตัวที่เย็นลงอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างหนักอึ้งเสียงรอบตัวเลือนหายไป เขารู้แล้วว่าคืนนี้เขาจะไม่มีทางกลับออกไปจากตรอกนี้อีก โยฮันตัวแข็งทื่อร่างกายไม่ตอบสนอง ความเงียบครอบงำทุกสิ่งเสียงลมหายใจของเขาดังเพียงอย่างเดียว ดวงตาสีแดงวาวโรจน์คู่นั้นยังคงจ้องลึกเข้ามา นิ้วยาวผิดธรรมชาติของมันยังคงชี้ตรงมาที่เขา เงาที่อยู่ข้างหลังขยับเข้าใกล้ขึ้น แรงกดดันมหาศาลทับถมลงบนไหล่ของเขา แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหูของเขา แหบต่ำเหมือนเสียงที่ดังขึ้นจากใต้ดิน ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไรแต่แฝงไปด้วยความเย็นเยียบ โยฮันพยายามจะก้าวถอยหลังแต่ขาของเขาหนักราวกับถูกตรึงไว้ เงามืดด้านหลังเขาขยับเข้าชิดขึ้น มือแห้งกรังนั้นเคลื่อนจากต้นคอมาหยุดที่ข้างแก้มของเขา สัมผัสนั้นเย็นเยือกราวกับกำลังดูดเอาความอบอุ่นออกจากร่างของเขา ดวงตาสีแดงตรงหน้าค่อยๆหรี่ลงเหมือนกำลังพอใจ ทันใดนั้นความเจ็บปวดก็พุ่งขึ้นมาจากข้างแก้ม เหมือนมีบางสิ่งกำลังกรีดผิวหนังของเขา โยฮันเบิกตากว้างพยายามจะกรีดร้องแต่เสียงกลับไม่มีแม้แต่แผ่วเบา เงาด้านหลังเลื่อนใบหน้าของมันเข้ามาใกล้ กลิ่นเน่ารุนแรงจนเขาแทบสำลัก ริมฝีปากของบางสิ่งแตะเข้าที่ข้างหูของเขา แล้วเสียงกระซิบนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าไม่ควรมาที่นี่ จากนั้นทุกสิ่งก็ดับวูบลง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง โยฮันไม่รู้ว่าเขาหมดสติไปนานแค่ไหน เสียงรอบตัวเงียบสนิทไม่มีลมพัดไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงความว่างเปล่าที่หนักอึ้ง เขาค่อยๆลืมตา ดวงตาของเขาพร่ามัวโลกทั้งใบเหมือนถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา ร่างกายของเขาหนักเหมือนถูกถ่วงด้วยหิน ความเย็นยังคงแทรกซึมเข้าไปในกระดูก เขาพยายามจะขยับนิ้วมือมันตอบสนองเชื่องช้า กลิ่นเหม็นเน่ายังคงลอยคละคลุ้ง มันยังอยู่ที่นี่ เงามืดเคลื่อนไหวอยู่ในสายตาของเขา เสียงแหบพร่าเริ่มดังขึ้นอีกครั้งราวกับกระซิบอยู่รอบตัว ไม่ใช่เสียงเดียว มีหลายเสียง กระซิบซ้อนทับกัน บางเสียงหัวเราะเบาๆบางเสียงคร่ำครวญอย่างเจ็บปวด โยฮันพยายามจะยันตัวขึ้น พื้นด้านล่างเย็นเฉียบและเหนียวเหนอะหนะ เขาค่อยๆก้มมองมือตัวเอง แสงสลัวส่องให้เห็นของเหลวสีดำเปรอะเปื้อนบนปลายนิ้วของเขา กลิ่นคาวคลุ้งตีขึ้นมา ไม่ใช่โคลน ไม่ใช่น้ำ มันคือเลือด และมันไม่ใช่ของเขาเอง หัวใจของโยฮันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกมา เลือดสีดำยังคงเปรอะเปื้อนอยู่บนมือของเขา มันอุ่น เหมือนเพิ่งไหลออกมาสดๆ เขาหายใจถี่ขึ้นพยายามเช็ดมันออกกับเสื้อโค้ทแต่กลับยิ่งเลอะเทอะมากขึ้น เสียงกระซิบรอบตัวดังขึ้นราวกับพวกมันรับรู้ถึงความตื่นตระหนกของเขา เงามืดเริ่มเคลื่อนไหว รูปร่างของพวกมันบิดเบี้ยวบางตัวสูงเกินไปบางตัวคดงอเหมือนกระดูกผิดรูป แต่ดวงตาของพวกมันเหมือนกันทั้งหมด แดงวาว มองตรงมาที่เขา โยฮันพยายามจะลุกขึ้นยืน แต่เท้าของเขาเหยียบลงบนบางสิ่งที่ลื่น เสียง เปาะดังขึ้นใต้รองเท้าของเขา เขาก้มลงมอง เศษนิ้วมือขาดครึ่งท่อนจมอยู่ในกองเลือด เล็บฉีกขาดผิวซีดขาวเหมือนศพที่แช่น้ำมานาน มันไม่ใช่ของเขาแน่ๆ เขากลั้นหายใจความรู้สึกคลื่นไส้ตีขึ้นมาถึงลำคอ เขาต้องออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้ โยฮันก้าวถอยหลังช้าๆไม่กล้ามองไปรอบตัว แต่แล้ว เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงกระซิบไม่ใช่เสียงลมหายใจ แต่เป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะเบาๆในตอนแรก แล้วมันก็ดังขึ้นดังขึ้น กลายเป็นเสียงหัวเราะของหลายสิบเสียงที่ซ้อนกัน เย็นเยียบบ้าคลั่ง โยฮันแข็งทื่อ แล้วเสียงกระซิบหนึ่งก็ดังขึ้นใกล้หูของเขา ชัดเจนกว่าครั้งไหนๆ ตอนนี้ เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้ว โยฮันสะดุ้งสุดตัว ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง เสียงกระซิบนั้นไม่ใช่เสียงเดียวอีกต่อไป มันดังขึ้นรอบตัวเหมือนมีเงามืดมากมายล้อมเขาไว้ เขาหายใจหอบทีความรู้สึกหนักอึ้งกดทับบนอก หัวของเขาหมุนคว้างราวกับโลกทั้งใบกำลังบีบเข้าหาเขา เลือดสีดำยังคงเหนียวติดมือของเขามันเริ่มเย็นลงช้าๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาตื่นตระหนกที่สุด คือมือของเขากำลังสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะร่างกายของเขาไม่ได้เป็นของเขาอีกต่อไป นิ้วมือของเขาเริ่มบิดงอผิดรูป เล็บของเขายาวขึ้นคมกริบราวกับกรงเล็บสัตว์ เส้นเลือดดำใต้ผิวหนังของเขาปูดโปนลามขึ้นไปตามแขน เขากัดฟันพยายามหันไปมองเงามืดที่ล้อมรอบตัว พวกมันยังคงหัวเราะ บางตัวเริ่มขยับเข้ามาใกล้ โยฮันพยายามถอยหลังแต่ขาของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีบางสิ่งรั้งเขาไว้กับพื้น เงาดำที่สูงเกินไปเริ่มยื่นมือมา นิ้วยาวและผอมเหมือนกิ่งไม้แห้ง มันแตะลงบนหน้าของเขา เย็นจัดจนเหมือนน้ำแข็งที่กัดกินเข้าไปถึงกระดูก ดวงตาของโยฮันเบิกกว้าง และทันใดนั้น ภาพทั้งหมดรอบตัวของเขาก็เปลี่ยนไป ไม่ใช่ตรอกแคบๆอีกต่อไป ไม่ใช่หมอกหนาหรือซากศพบนพื้น แต่เป็นป่าเงียบสงัด ต้นไม้สูงตระหง่านเถาวัลย์พันเกี่ยวกันเป็นเงาสีดำ ลมหายใจของเขาดังก้อง ไม่มีเสียงหัวเราะอีกต่อไป แต่มีบางสิ่งยืนอยู่ตรงหน้าเขา สูงเทียมยอดไม้ ไร้ใบหน้า มีเพียงดวงตาสีแดงส่องประกาย และมันกำลังรอเขาก้าวเข้าไปหา โยฮันไม่สามารถละสายตาจากมันได้ แม้จะไม่มีใบหน้าแต่เขารู้สึกได้ว่ามันกำลังจ้องลึกเข้ามาในจิตใจของเขา ขาของเขาหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นแต่หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก ป่ารอบตัวเงียบสนิทไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงนกไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้าของตัวเขาเอง มีเพียงเงาร่างสูงใหญ่ตรงหน้าที่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ดวงตาสีแดงสองดวงวาวโรจน์ โยฮันพยายามจะถอยหลังแต่ขากลับไม่ขยับ เหมือนบางสิ่งกำลังดึงเขาเข้าหาเงานั้น เขาพยายามหันหน้าหนีพยายามไม่มองมัน แต่ยิ่งเขาต่อต้านร่างกายของเขาก็เหมือนจะอ่อนแรงลง ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ฝ่ามือของเขายังคงสั่นไหว เล็บของเขายังคงยาวขึ้นผิวหนังเริ่มเปลี่ยนเป็นสีคล้ำเหมือนรากไม้ตาย เขาไม่รู้ว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่เขารู้ว่าเขากำลังเปลี่ยนไป มือข้างหนึ่งเอื้อมไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว เหมือนร่างกายของเขาไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมอีกต่อไป ดวงตาสีแดงเข้ามาใกล้ขึ้น เงาร่างนั้นก้มลงจนอยู่ระดับเดียวกับเขา แม้มันจะไร้ใบหน้าแต่เขากลับรู้สึกเหมือนมันกำลังยิ้ม แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ยินดีต้อนรับ เจ้าจะไม่มีวันเป็นมนุษย์อีกต่อไป โยฮันอยากกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา มือของเขาเริ่มกลายเป็นสีดำ นิ้วของเขาเริ่มยืดยาวออกไป เงามืดจากพื้นดินเริ่มไต่ขึ้นมาห่อหุ้มขาของเขา เขาอยากดิ้นรนอยากวิ่งหนี แต่หัวใจของเขากลับสงบลงอย่างประหลาด ความกลัวค่อยๆถูกกลืนหายไป ราวกับมันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรก แล้วสุดท้าย โยฮันก็หยุดขยับ ปล่อยให้เงาดำกลืนกินตัวตนของเขาไปจนหมดสิ้น ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง ร่างของโยฮันถูกดูดเข้าไปในเงาสีดำสนิท ไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความตื่นตระหนกอีกต่อไป มีเพียงความว่างเปล่าที่แทรกซึมเข้าสู่จิตสำนึกของเขา เสียงกระซิบรอบตัวเงียบลง ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีเสียงลมหายใจ ทุกสิ่งหยุดนิ่ง แต่แล้ว เปลือกตาของโยฮันกระตุก เขายังคงรู้สึกถึงร่างกายของตัวเอง แต่มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาค่อยๆลืมตา โลกทั้งใบกลายเป็นสีเทาหม่น ทุกอย่างพร่ามัวเหมือนถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกหนาทึบ ต้นไม้สูงใหญ่รอบตัวบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ บางต้นเหมือนมีแขนขาบางต้นเหมือนใบหน้าที่กำลังกรีดร้อง เขาพยายามก้าวไปข้างหน้าแต่ร่างกายของเขารู้สึกหนัก มือของเขาไม่ใช่มือของเขาอีกต่อไป มันยาวขึ้นผอมเกร็งผิวหนังแห้งแตกระแหงเป็นสีดำสนิท เล็บของเขาคมยาวราวกับกรงเล็บสัตว์ เขาเงยหน้าขึ้นมองไปข้างหน้า ตรงนั้นมีเงาร่างหนึ่งยืนรออยู่ สูงผิดมนุษย์ดวงตาสีแดงส่องสว่างท่ามกลางความมืด มันไม่ได้พูดอะไรแต่เขารู้ว่ามันกำลังสั่งบางสิ่งกับเขา แล้วโยฮันก็เข้าใจทุกอย่าง เขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เขาเป็นหนึ่งในพวกมันแล้ว เขาเป็นส่วนหนึ่งของเงามืดที่ไม่มีวันหลุดพ้น และจากวันนี้เป็นต้นไป เขาจะเป็นผู้ล่าคนต่อไปที่จะเดินหลงเข้ามาในที่แห่งนี้ หลายวันหลายเดือนหรือบางทีอาจจะหลายปีผ่านไป เวลาสูญเสียความหมายสำหรับโยฮัน เขาเดินอยู่ในเงามืดเงียบงัน มองดูเหยื่อรายแล้วรายเล่าหลงเข้ามาในอาณาเขตของพวกมัน ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของพวกเขาสะท้อนภาพเดียวกับที่เขาเคยเป็น แต่มันไม่มีผลต่อเขาอีกแล้ว ความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตเก่าของเขาเลือนราง เขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเคยเป็นใครมาก่อน เงามืดเป็นสิ่งเดียวที่เขารู้จักในตอนนี้ แล้ววันหนึ่ง เขาเห็นบางสิ่งที่แตกต่างออกไป หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในป่าต้องสาป เธอมีบางอย่างที่แปลกไปจากเหยื่อคนก่อนๆ เธอไม่ได้แสดงความกลัว เธอเดินช้าๆมองไปรอบตัวด้วยดวงตาที่สงบนิ่ง เหมือนกับว่าเธอรู้ว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับอะไร เงาดำรอบตัวโยฮันเริ่มขยับ พวกมันพร้อมจะล่า แต่มีบางสิ่งในตัวเธอที่ทำให้เขาหยุดนิ่ง เธอหันมามองตรงมาที่เขา สายตาของเธอไม่ใช่ของเหยื่อ มันเต็มไปด้วยความเข้าใจ ราวกับว่าเธอรู้ว่าเขาเป็นใคร รู้ว่าเขาเคยเป็นอะไร หัวใจที่เขาคิดว่าสูญสลายไปนานแล้วกลับเต้นอีกครั้ง ความรู้สึกบางอย่างตื่นขึ้นในตัวเขา เป็นครั้งแรกในเวลาที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เขาเริ่มสงสัย ยังมีทางกลับไปหรือไม่ หรือเขาถูกผูกมัดอยู่กับเงามืดนี้ตลอดกาล หญิงสาวคนนั้นยิ้มให้เขา ก่อนที่ทุกสิ่งรอบตัวจะเริ่มเปลี่ยนไป และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่แตกต่างออกไป